สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจาก Thai PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัย กรณีเกิดเหตุเครื่องบินของสายการบินเชจูแอร์ประสบอุบัติเหตุขณะลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติเมืองมูอัน จังหวัดซอนลานัม สาธารณรัฐเกาหลี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พณท่าน นายชเวซังมก รักษาการประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีกรุงโซล ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกตกใจอย่างยิ่ง เมื่อได้ทราบว่าเครื่องบินของสายการบินเชจูแอร์ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงขณะลงจอดที่ท่าอากาศยานเมืองมูอัน และรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนสูงมากเช่นกัน ซึ่งรวมถึงคนไทยจำนวนสองคนด้วยเราทุกคนจะต้องใช้เวลาอีกนานแสนนานที่จะทำใจให้ยอมรับโศกนาฏกรรมครั้งนี้ได้ ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างจริงใจมาอย่างท่าน และประชาชนสาธารณรัฐเกาหลี โดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบความสูญเสียและความทุกข์โศกจากเหตุการณ์อันน่าเศร้าครั้งนี้ พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายปิ่นโตภัตตาหาร ผ้าไตรและสังฆทาน เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จลงณห้องพิธีท้องพระโรง ตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายปิ่นโตภัตตาหาร ผ้าไตรและสังฆทาน เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบแปด ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงคม ทรงศีล พระธรรมวชิระจินดาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประธานสงฆ์ถวายศีล ทรงกล่าวคำถวายปิ่นโตภัตตาหารและสังฆทาน แล้วทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารคาวหวาน ถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์จำนวนสิบรูป ทรงประเคนเครื่องสังฆทานและผ้าไตรถวายพระสงฆ์เสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทก โอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โปรดให้พระธรรมวชิระจินดาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เชิญพระพุทธวรายุวัฒนศาสดาไปถวายแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปฏิทินหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ผู้ลงนามถวายพระพร เนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปฏิทินหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ผู้ลงนามถวายพระพร เนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันพุธที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาการนี้สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรดังนี้ พระบรมมหาราชวัง บริเวณสนามตรงข้ามศาลาสหไทยสมาคม เข้าทางประตูวิเศษชัยศรี พระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ พระตำหนักภูพานราชนิเวศจังหวัดสกลนคร และพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาสโปรดแต่งกายสุภาพและแสดงบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับชาวไทย สำเนาหนังสือเดินทางสำหรับชาวต่างชาติที่จุดคัดกรอง ประชาชนที่ลงนามถวายพระพรในพระบรมมหาราชวัง สามารถนำรถยนต์มาจอดได้ที่บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนือ อุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานจากสนามหลวงมีบันไดเลื่อนขึ้นลง ใกล้ประตูมณีนพรัตน์ อุโมงค์ทางเดินลอดถนนมหาราชจากท่าเรือท่าช้าง มีบันไดเลื่อนขึ้นลง ใกล้ประตูวิมานเทเวศ เข้าออกวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทางประตูสวัสดิโสภา ตรงข้ามกระทรวงกลาโหมเท่านั้น พระมหากษัตริย์